ก็ไขน็อตให้ได้สักเกลียวสองเกลียวให้มันติดกับวาล์วก่อนนะครับ พอมันจะหมุนตามครับเราก็ใช้ ใส่สปริงเข้าไปเลยครับ วางเลยครับเพราะว่าน้ำมันไม่มี นี่ครับเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ของดอกตอกเอามา ไข นี่ครับเราก็ไขไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเอาให้แน่นๆประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมายิงด้วยบล็อกไฟฟ้าอีกทีครับผม ครับ เอากลับด้านขึ้นมาครับ ก็เอาสปริงออกครับ เดี๋ยวมาเติมน้ำมันกันเลยครับ น้ำมันโชคครับ ตวงน้ำมันโชคกันเลยครับผม นี่ครับ เอานิ้วดันไว้ครับจะได้ไม่หก หกสิบก่อนเลยครับผม เพราะว่าโชคเวฟส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะไม่เกินเนี่ยครับผมแต่ผมจะใช้แค่ เอ่อหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยแหละไม่เกินเดี๋ยวลองดูครับลองเติมดูก่อนครับ ก็ผมก็เนี่ยแล้วลักษณะนี้ครับพอเราได้ลักษณะนี้แล้วนี่หกสิบนะครับรอบแรกที่จะหยอดลงไป ก็ใส่กันเลยครับผม โอเค ก็เข้าไปหกสิบมิลลิลิตรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่สปริงลงไปครับ ว่ามันจะพอดีไหม หกสิบนะครับผม ด้านที่ลงครับ นี่ ด้านห่างขึ้นข้างบน อยู่ประมาณนี้ ยังได้อีกครับ อ่ะนวดก่อนครับดึงขึ้นดึงลงนะครับ ไล่ลมครับ ไล่ลมให้โชน้ำมันโชมันเข้าวาล์วครับผม นี่ครับหลังเนี้ย ดึงให้มันเข้าไปครับ นี่ฮะพอไล่ๆแล้วมันก็จะไม่มีเสียงแบบคล้ายๆฟองอากาศครับ ประมาณอย่างนี้ครับ แล้วก็มาดูน้ำมันอีกทีว่าอยู่ประมาณไหน ก็เดี๋ยวผม มันขึ้นมาไม่ถึงขอบข้างบนมากเท่าไหร่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเติมไปอีกสักสิบมิลลิลิตรครับ ก็เมื่อกี้เติมไปหกสิบนะครับก็เพิ่มอีกสิบก็เป็นเจ็ดสิบนะครับผม ตอนนี้มันมีครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่า เติมไปเจ็ดสิบนะครับปิ่มพอดีเลยครับผมนี่ฮะน้ำมันโชคขึ้นมาพอดีครับ อันนี้ตอนที่เราสไลด์แกนโชคลงสุดนะครับผม ลักษณะนี้ ก็ไล่เหมือนเดิมครับ ไล่ลมไปเรื่อยๆครับ อ่าไม่มีเสียงแบบนี้ก็ใช้ได้เลยครับไม่มีฟิตฟิตฟิตเลยครับนี่เราก็มาปิดฝานี่กันเลยครับ ก็ใส่กิ๊บล็อกกันให้เรียบร้อยนะครับกดกันให้สุดก่อนนะ เพราะว่าสปริงมันจะดัน แน่นมากนะครับ ก็ล็อกกันให้ดีใส่กิ๊บล็อกให้ดี